เออไปแล้วพุ่นอ่ะไพ่จืดจืดไปแล้วพุ่นอ่ะ เฮ้ยขึ้นมาแล้วนี่มาแล้วมาแล้วนั่นเออเออ มาแล้วนั่นเฮ้ย เออโอ้โอ้ โอ้ย ป่าจะได้มาติดอยู่สูงแท้นี่ บ่แม่นนี่ในเผาโอ้ไหลไปเผาเด้อโอ้ประมาณมวยไหลไปเผา สองตัวสองตัวไป พี่น้องบักไงเลยพี่น้องปลาคอ ดิ้นตามตามเลย สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวบรรณ์ บ้านท่งเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้พาพี่พาน้องลงหนองอีกพี่น้องลงหนองเนาะพี่น้องเนาะ พาพี่พาน้องลงหนองมาเบิ่งเพิ่นลงแหลงป่าเนาะพี่น้องอยู่บ้านบ้านเจ้าคุณพี่น้องบ้านเจ้าคุณเนาะมื้อนี้งานใหญ่เลยพี่น้อง ห้าร้อย คนคนนั้นคนนั้นพี่น้องเนาะ งานที่ห้าร้อยเซียนพุ่นละมาจะ
มีอยู่ตัวตรามีเวียน
มีบ่ มีไตรนะไตรตะเพียน
บ่มีเลย แมนไปใส่เมิดนี่แม่ไปตัดอ้อยเมิดบ่
เออ ว่าแม่นมันไป คือว่าไปตัดอ้อยนะ
แม่ไปตัดอ้อยเมิดบ่ไปตัด
ครับพ่อเบิ่งมันติดตามเมืองพี่น้องเนาะบ้านเจ้าคุณเด้อพี่น้องบ้านเจ้าคุณตำบลโชคนาสามอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์พี่น้องมื้อนี้ครับพี่น้องวันที่ห้าเมษายนเนาะพี่น้องเนาะ ที่บ้านพิกัดกับบ้านเจ้าคุณเด้อพี่น้องเด้อ สายใหญ่พี่น้อง ไอ้พานและเซียนนี่ประมาณห้าร้อยพุ่นมั้งนี่ เดี๋ยววันที่พาเลาะเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งคือนอนอึ้งลืองอ่างลางอยู่เถอะพี่น้องปุ้ยนี่ละมั้งถ้ายางมาเห็นตัวใหญ่กับหมูนี่ อ่ะมาเออ ปาดถั่วเบิ่งในเด้อพี่น้องเด้อ ปลาหยังแน่นี่มาตัวใหญ่อุดบาดอุดบายใช่ ปลาใน ปลาจีนปลาจีนปลาตะเพียนใหญ่ปลาตัว
นี่แม่มัน
โอ้ โอ้เต็มเต็มพี่น้องไปเรื่อยๆพี่น้อง ปลาหยังก็นอนอึ้งลืงอยู่นี่
ไม่รู้
ปลาจีนปลาจีนโอ้เอาแหพันไว้เลยพี่น้องย่านมันไป ในถุงก็มีเนาะ ปลานิ่นพี่น้องในถุงนี่ปลานิ่นปลานิ่นสองตัว เรียบร้อยพี่น้อง นี่พี่น้องเบิ่งเจ้านี่ปลาจีนสามตัวพี่น้อง ปลาจีนเลยพี่น้องเลยโอ้ใหญ่ๆเลยพี่น้อง ใหญ่ๆใหญ่ๆมื้อนี้เสี้ยนกับประมาณ ห้าร้อยอัพผลมั้งพี่น้องใหญ่ครับ อืม คือบ่นั่นมันมันมันคือบ่นั่นน่ะนะ ฮะ เอาเอา เอาเอา พ่อเป็นสีอันนี้เนาะ
ว่าอยู่เป็นดึง
อืมเอาเอา ปลา ปลาปลาจีนพี่น้องอืมหัวโต
ปลาจีน
อืมปลาจีนปลาจีน
ปลาจีนเนี่ย
อืม
มันโตก็คุ้มแล้ว
คุ้มหรือมันบ่ ในตัวหรอสองแล้ว
เออ
อืม
เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียได้แล้วนี่
อืม กสิเลี้ยงอ่ะกสิให้กันเลี้ยงตาปลาเนี่ยบ่บางที
ปรากฏหน่อยน้ำ
อืม ปรากฏปรากฏ
ปรากฏว่า ว่าอย่างล่ะ
อืม
ว่าซื่อ
เฮ้ยปลาสลิด ปลาตะเพียน ปลานิ่น
นู่นตรงนั้นน่ะเขาได้เยอะ
ตัวละสิบบาท ง่อม
ตัวละสิบบาทบ่
ตัวละสิบบาทสิบบาท
หลายตัวตัว
ก็ได้ได้ทุนขึ้น
หลายตัวตัวจน
ครับได้ทุนกันจะได้ทุนขึ้นแล้วแหละ
ใกล้แล้ว
สองร้อย
ตามตามหาทุนกันมาช่วงนี้เนาะ
สิบบาทสิบบาทได้ทุนขึ้นแล้วแหละ
สายตาได้ ไปยังนี่ ไปยังนี่ ไปยังมันเงาๆสิ
จักว่าอย่าง
มันไปยังเงาๆสิ
เออ
ได้ครับนี่มันบ่ บัตรเท่าไหร่ บัตรเท่าไหร่
สองร้อย
บ่อันนี้ สามร้อยสองร้อย
โอ้ หลายตัวพี่น้อง ปลานิ่น
ปลานิ่นน้อย
ปลานิ่นน้อยก็ปลาอย่างปลา ปลาสลิดตัวนั้นน่ะ
ปลาสลิดตัวนึง
อืมโอ้นี่ว่าตาได้ อืม
โอ้โหยึดไทยซื่อ
แต่ YouTube ครับ YouTube
ยูทูบตรงไหนล่ะ
โอ้แต่ว่าตาได้หลายอยู่ตัวนี่
ไปใช้กับตาพ่อเว้ย <laughs> พี่น้องพี่น้องพี่น้องมาสู่น้ำกันพี่น้องไปใช้กับพ่อ ปาดโอ้เจ้านี่ไหม แต่ยางมากมีหมานกับนูตัวนี้โทษเด้อโทษเด้อ อืมโทษโทษโทษเบิ้งเนี่ย ถูสามตัวอึ้งลึงเลย อืม จีนสามพี่น้องมาจากไหนมาอยู่นี่ โอ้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  โอ้อืมอย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น นี่ตัวหนึ่งพี่น้อง ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง ได้อยู่มั้ยคุ้มค่าไอ้ โอ้ไอ้นี่เพิ่นอยากลงตัวนี้ไหมปล่อยมันลงครับเปียงนี่ โอ้เอาเอาปล่อยลงไป อนาคตใหญ่ให้เขามาวานอีกเด้อ อืม อืม โอ้นี่นี่บอกของพี่ โอ้ ทั้งสองอันเลยมั้ยวะ คนละตัวสองตัวเนาะคนมันหลายเนาะ มันเป็นห้าร้อยผลอัพผลบ่คนนี่ อู้ตัวนี้ก็
อันนี้อันนี้นี่นี่
ไงตัวนี้ไง
เรียกว่าปลาอะไรนะ
ปลาจีนครับ ปลาจีนกินหัว อืม เขาก็เบิ้งบรรยากาศไปเรื่อยๆพี่น้องมื้อนี้ เสี้ยนแหอีสานใต้มากวางกันอยู่นี่เลยพี่น้องในสระนี่เลยบ้านพิกัดกับบ้านเจ้าคุณเด้อพี่น้องตำบลโคกกลางบ่
ตำบลโคกนาสาม
มันโชคนาสามพี่น้อง
แม่นบ่พอโคกนาสามบ่
ตำบลโชคนาสามเนาะพี่น้อง
เจ้าคุณ
เออบ้านเจ้าคุณ อำเภอปราสาทเนาะ อำเภอปราสาท หลังวัดหลังโรงเรียนเนาะ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ เอาเอาเออ เออเออ แพ้แพ้เด้อนี่อันนี้เสีย เออเออไปแล้วพูดอ่ะไพ่จืดจืดไปแล้วพูดอ่ะ
ตาไปไปพูด
เฮ้ยขึ้นมาแล้วนี่มาแล้วมาแล้วนั่นเออเออ มาแล้วนั่นเฮ้ย เออโอ้โอ้
ตาคุ้มคุ้มคุ้มละ
โอ้ย ป่าจะได้มาติดอยู่สูงแท้นี่ บ่แม่นนี่ในเผาโอ้ไหลไปเผาเด้อโอ้ประมาณมวยไหลไปเผา สองตัวสองตัวไป พี่น้องบักไงเลยพี่น้องปลาคอ ดิ้นตามตามเลยปลาคอตัวหนึ่งปลาอันนี่ตัวหนึ่งพี่น้อง เออ
คุ้มแล้วตาคุ้มคุ้ม
คักเลย นี่บ่แม่นผมยางมากว่าจังมันนี่นี่จังได
แม่นอยู่
เออ
โอ้โห
ปลาคอพี่น้องปลาคอตัวนึงปลาคอตัวนั้นมันดิ้นน่ะอืม
ปลาคอปลาคอตัวนี้
ก็ตะดิน
อืมเอาใส่ใส่กระสอบไว้จับดีๆปล่อยอย่าปล่อยลงเด้อล่ะ
โอ้
ไปเบิ้งเปิดเบิ้งกันนะมันเป็นอะไรหลายๆปลาด้วยเป็นกระสอบหรอของเรา
ได้สามตัวเลย
อืมได้สามตัวแล้วแล้วใส่กระสอบมันเลยเต็มนะอืมนี่
ปลาหมานคักตาหมานก็มู
โอ้ปลาคอตัวนี้ดื้อคักเด้อนี่แหลมๆนี่เออ
อ้วนตึ๊บเลย
อ้วนตึ๊บเลย
อ่าตานี่ประมาณสองโลได้ปะคะหรือโลครึ่ง
โลโลกว่านี่ละอืมอ่า
อ่า
อืม
จับมือจับลักษณะนี้
อืม
โลละร้อย
โอ้ตัวใหญ่มาก
อืม อืม
โอ้โหนี่นี่จากแพร่มาอยู่ฟัง
นุ่งกับตัวใหญ่เหมือนกันน่ะ
หน้าตัวไหนหน้ายาย
น้องได้ตัวหนึ่งได้ก่อนผม
ปลาคอบ่
อืม
ไอ้จิ้งจกได้ตัวอย่างใหญ่
อ่า
ได้รู้ใช่ไหม
ไม่เขาไม่ไปแล้ว
เออโอ้ย้ผิดผิดสูตรแต่ใส่ลงปุ๋ยนี่แล้ว
โอ ย
ไปขอบคุณหลายๆยาย
จ้า
พี่น้อง ไปเรื่อยๆพี่น้องไปเรื่อยๆเอาไม่ยังขึ้นยุ่มยับยุ่มยับพี่แสงเอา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 
ว้าว
เอา
ได้หัดปลาทอด
ปลาคอพี่น้อง ปลาคอปลาคอ สุดเรียบร้อยเขาเราไม่มีสิทธิ์ออกอืมปั๊บ อืม มีย่ออยู่ประมาณสี่อันพี่น้องสามอันสี่อัน
ปลาเน่าแล้วเริ่มเขาฟังแล้ว
เป็นยังไงคือได้นั่งห้าวคือแต่นั้น แม่นบางไงบ่ดึงดึงลง ไงแล้วเมื่อยแล้วอืม แสดงว่าเมื่อยยืนเมื่อยเออ ไปพี่น้องไปเรื่อยๆนี่ก็มานนี่ก็มานตัวนี้
ตา
หลายตัวแล้วเมียบ่ให้แล้วนี่
สิคุ้มแล้วสิคุ้มแล้ว
อื มผู้ยกปงว่าอย่ามันเต้นออกมันมานตัวเจ้านี่ไหมตัวใหญ่เลยนี่
อ่านตัวละ
มาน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 นี่พี่น้อง เจ้านี่ก็มานด้วยกันให้ไปกินจักตัวนี่ ไปกินสองตัว
ตัวใหญ่กัน
ตัวใหญ่เฮือนพี่น้องอืมใหญ่กัน
จีนสองสบายนี่
อืมเจ้านี่ สองยกยกยกขึ้นเบิ่งกันนะหัวหน้าอืมยกขึ้นเบิ่งเออหมานตัวนี้ไหมหมานตัวนี้ไหม หมานตัวนี้ไหมหมานมันมันมัน
มัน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 
นี่ก็หมานเถอะปลาตะเพียนพี่น้องโอ้มัน เกือบกิโลผมตัวตัวนี้
แม่จะเพี้ยนไงที่หนู
อืม เออโชว์ปลาสองปีบ้างนะ เออโชว์บ้างปุ้ย เออ
โอ้มาสอง
กันเลี้ยงยักแปดปีพอดีเนาะตั้งแต่ตัวละโล มันมันเคย
นี่นี่พ่อใหญ่ได้ปลาสองปี
โอ้ปลาปลา
ปลากระปลากี่เดือด
ไอ้คิดถึงเป็นไหนมันตึดตัดตึดตัดตึดตัดบ่หึงไหน อืมอืมคือตั้งใจแต่มันงึงงงักบ่เลยนี่ เออ บัตร บัตรผู้ใดเนาะติดมาไปแล้วเงินขึ้นได้อนะ เป็นบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะบ้านบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดคิดพอดบอกฮอดบ้านเด้อพี่น้องเด้อช่วงนี้มีการลงป่า อื่นกับบ้านนาคว้างพี่น้อง พิกัดตัวนี้ก็อยู่บ้านเจ้าคุณเนาะพี่น้องนะนางเรียนบ้านเจ้าคุณ ตำบลโชคนาสามอำเภอกะปราสาทเนาะพี่น้องเนาะ จังหวัดสุรินทร์เนาะพี่น้องเนาะเบิ้งหมานบ่หมานก็เบิ้ง บอกกันเป็นถุงเลยพี่น้องถุงยาม พุ่น เออเอาเอาโอ้สุดยอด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  ครับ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 โอเคโอเคครับครับครับ
คุณหลายครับ
ขอบคุณหลายครับ กำแน่นๆนะเรารุดมือได้ล่ะอืม
ลงไปแล้ว
เออ ไม่อย่างคือหลัง ปาดโมเมนตัวละแปดโลคุณหมดจ้ะนี่ มึงพี่น้องมึง เต้นออกเออเออเอาอีกแล้วเปียกอีกแล้ว นะปลาเป็นน้ำกระดิ่นเนาะพี่น้อง
เจ้าเจ้า
ทหารเรือมาลงทหารกองทัพเรือมาลงเรือพี่น้องนี่ถิ่มเรือมาเลย อืม ถิ่ม
ถึงเรื่องมาเล่นน้ำ
อืมอืมอืม
โอกาสนี้นี่
อืมตอนนี้ ใกล้จะคุ้มแล้วใกล้จะคุ้มแล้วไปเรื่อยๆพี่น้องไปเรื่อย
หาโต๊ะก็ได้ร้อยนึงละ
ๆเลาะๆฟังไปเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะพาพี่พาน้องเบิ้งบรรยากาศไปเรื่อยๆมันบ่ได้ตัวใหญ่กับยามันให้มัน
มวนมวนไป
มวนๆไปอืมเรื่องอยู่นี่ปานนั้นว่าบ่มีทางนี่เบิ้งเบิ้งเบิ้งตัวปลาปานนั้นว่าบ่มี เอ้ยเพิ่นมัดสามสัน ปลาตะเพียนแม่ละเป็นโลมันตัวนี้แม่ ปลาจีน กินสองตัวปลาตะเพียนปลาโอ้เจ้านี่คุ้ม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 เอ้าดิ้นอีกแล้วอืม อืมหมนหนองเพิ่นซะละ ไปพี่น้อง ปลาพี่น้องเจ้านี่ปลานิ่นล้วนๆพี่น้องมึง ปลานิ่นปลาตะเพียนเนาะ อืมถือมาสามตัวสี่ตัวพี่น้อง อืมถือของเทิงครับของตัวนี้ ครับคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปวานแหพิกัดอยู่บ้านเจ้าคุณเนาะพี่น้องมาโรงเรียนบ้านเจ้าคุณเนาะพี่น้องเนาะ คนหลายคักเสี้ยนหลายคักพี่น้อง บ้านเจ้าคุณตำบลโชคนาสามอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์พี่น้อง เอเล่เลยคนแต่ว่าก็มาแน่บ่มาแน่ ก็ได้แน่บ่ได้แน่จังซี่ล่ะครับ อืม ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้สำนี้เนาะพี่น้องเนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวบรรณ์แน่ ครับโอกาสหน้าพบกันไหมครับ สวัสดีครับ